โอ้ ยินดีต้อนรับพวกเจ้าสู่ สิ่งที่ขาวที่สุดในโลกที่มันเรียกว่า สวรรค์ สิ่งกลมๆที่มันเรียกว่าโลก จะเถียงว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่ามันแบนก็เหอะ แต่ว่ามันเป็นวงกลม โลก สะกดโลกโลก โลก และนี่คือครบ1,000 ปีที่ข้าพเจ้า ใช่ กูคือพระเจ้า ถามว่ามนุษย์รู้ไหม ข้าเป็นพวกที่ชอบปลอมตัว อุตส่าห์ไปซื้อชุด อ๋อใช่ มันเรียกว่าสกอต พระเจ้ารู้นะว่ามันมีสกอตแลนด์ นี่ไม่ใช่สกอตแลนด์ แต่นี่คือสิ่งหนึ่งที่ข้าอยากรู้ว่าทำไมมันเป็นสีขาว ซูมเข้าไป โอ้โห ตาถลนแตกแหกร้อนชิบหาย
Baba Booey.
สมัยก่อนมันเคยมีต้นไม้ใช่ไหม หรือว่าอะไรหรือว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว หรือว่ากูโง่ It's hot it's มันร้อน มันร้อนมาตั้งนาน ร้อนมาก ร้อน เอ้ย <laughs> เจ้านั่นมันไม่ใช่มนุษย์มันชื่อว่าอะไร ลา ลาก่อน ว้าว นี่มันบ้านใครโอ้โอ้โอ้นั่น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 ทะเบียนบ้าน 3219 <laughs> ลิกบ้านไอ้โง่
Baba
ซึ่งบ้านนั้นก็บอกความเป็นชนชั้นของผู้คนได้ อย่างเช่น ต่ำกลางสูง นี่เป็นชนชั้นกลาง ถ้าเกิดว่าชนชั้นต่ำก็คืออาจจะแทบจะไม่มีบ้านเลย แต่เกิดว่าเป็นบ้านคนรวยก็อาจจะดีกว่าเดิม เราลองดูบ้านคนรวยดู <laughs> ไม่ใช่ ไม่อันนี้ไม่ใช่บ้านคนรวยนะ บ้านคนบ้า What the
Baba Booey.
อาหารในโลกมนุษย์มีผลไม้ด้วยนะ อะโวคาโด กล้วยองุ่น หรือว่าพวกแป้งหรือขนมปังหรือว่าผักต่างๆ เช่นมะเขือเทศ มนุษย์เรามีสายพันธุ์ของพวกพืชแล้วก็ผลไม้เยอะมากๆ และหวังว่ามันจะมีอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆๆแต่ว่าบางครั้งก็มีเนื้อสัตว์มันเป็นการฆ่าสัตว์เนอะแต่ว่าข้าพเจ้าไม่แคร์เพราะว่ามันอร่อยฟาสต์ฟู้ดใครจะเป็นมังสวิรัติไอ้ห่าไม่อร่อย
Baba Booey.
ฟาสต์ฟู้ด ฟาสต์ฟู้ดมันคือแฮมเบอร์เกอร์ buffalo wing buffalo wing ป๊อปคอร์นโดนัทนี่เป็นอาหารขยะทำไมจะเป็นอาหารขยะ คือเอาอย่างเงี้ยมีแต่เนื้อไขมัน แล้วก็ของหวานกินแล้วมันอ้วน โอเค กินแล้วมันไม่ดีมันทำให้เราอ้วน นี่คืออะไร มีใครรู้ไหมว่านี่คืออะไร ใช่แล้วมันคือเบาหวาน เบาหวานเลย Welcome this is diabetes.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแดก โอ้แล้วก็พูดถึงเรื่องไอ้ธรรมชาตินะฮะกระดาษมันมาจากต้นไม้นะกระดาษข้าพเจ้าสร้างโลกนี้มาข้ารู้ส่วนประกอบทุกอย่างบนโลกนี้ ดินน้ำลมไฟน้ำสีฟ้าธรรมชาติสีเขียวอากาศสีขาว โอ้ดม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  รู้สึก ต้นไม้ทำทุกคนทำมนุษย์งี้ได้มันสวยแล้วมันก็ มันสวย <laughs> กูพูดอะไรของกูเนี่ยมันแก้ร้อนโอเคโลกใบนี้ไม่ร้อนเพราะมีต้นไม้นะมนุษย์จำเอาไว้ว่ามันดีมาก อันนี้ไม่ใช่ สิ่งที่ข้าอยากจะเห็นในวันนี้ไม่มันคือไฟมันคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลก มันคือไฟเผาไข่มึงอะควัน จะไม่ออก อ๋อธรรมชาติเหรอธรรมชาติอ๋อพระอาทิตย์เผาอ๋อ โอ้ไม่มีหรอไม่มีหรอมนุษย์ไม่ได้ทำนะอันนี้คือมันเป็นเพราะอุบัติเหตุจะทำธรรมชาติอย่าว่าธรรมชาติเขาอาจจะมีโกรธไอ้ไฟนี่คือเขาโกรธนะอาจจะเป็นฉี่ของเขาก็ได้แบบว่าคนมันโกรธมันก็เลยร้อนร้อนฉี่ไหม้ฉี่ไหม้ มันก็เหมือนน้ำมันอะน้ำมันอะคุณลองฉี่ดูคุณจุดไฟ ว้าว โอ้ ร้อนอีพากูโอ้ มันจะร้อนเลยขนาดนี้นี่กี่เซลเซียสเนี่ยโอ้โห28อ๋อเฮีย68โอ้โห นี่ไง ไฟไหม้เวลาเขาโกรธกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไงมันร้อนกูไม่หาหน้าว่ามึงดูเองโอเคมันเราไปที่อื่นที่มัน ไม่เนี่ยบางนี่ กี่เซลเซียสโอ้ติดลบ28โอ้โหพ่อมึงตายอันนี้คืออะไรปลูกมึงปลูกต้นไม้เยอะเกินไปมึงหนาวโอ้ยกูบอกแล้วอย่าปลูกเยอะปานกลางปลูกปานกลาง มาหลบที่ไหนไม่หลบมาหลบที่โรงเรียน แล้วนักเรียนหายไปไหนโรงเรียนก็คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องมาทุกครั้งเมื่อคุณเกิดมาโอเคมนุษย์ทุกคนต้องรับมันสมอง จากผู้ที่มีความคิดอย่างคุณครูบาอาจารย์ครูเป็นสิ่งที่เราต้องเคารพยังไงก็ตามถึงแม้ว่าเด็กจะไม่ได้มาเรียนแต่เด็กทุกคนมีสิ่งหนึ่งการบ้านการบ้านเป็นสิ่งที่เด็กชอบ เจ้าชอบการบ้านเจ้ามนุษย์หวัดดีลูก หนูชอบการบ้านใช่ไหมหนูอยากเป็นอะไรโสเภณี เขาอยากเป็นโซเฟลีโซเฟียไม่ใช่โซเพนี่โซเฟียโซเฟียแบบหลับสนิทตลอดคืน มึงอยากเป็นเหี้ยของมึงเนี่ยได้กลิ่นคนเกลียดกันบ้านใครสร้างกันบ้านนี่คือคนสำคัญ คนอิตาลีคนนี้ชื่อว่าโรเบอร์เตอร์ นาเวลิสผมอ่านชื่อเขาผิดผมรู้สึก
Baba Booey.
กูพระเจ้ากูพามาให้ตายกันเขาคิดกันบ้านให้พวกมึงทำกันทุกคนเขารักพวกมึงไงแต่ว่าจริงๆแล้วการบ้านนั้นมันเป็นการลงโทษเด็กอย่างหนึ่งในยุคนู้น พูดถึงเรื่องการบ้านเรามาเที่ยวบ้างดีกว่า โอ้นิวยอร์กนิวยอร์ก is beginning to look a lot like New York นี่คือนิวยอร์ก เมืองแห่งเสรีมันมีผู้หญิงคนนี้สวยจริงๆ กูงี้ คลิปนี้กูเจ๊งไอสัตว์เพอ ทัชมาฮาลอินเดีย บุมไบ นี่คือปราสาททัชมาฮาลเป็นปราสาทที่สร้างเพื่อการแต่งงานเรื่องความรัก something something like that แต่ทัชมาฮาลนะ ผมชื่ออินเดียนี่พระเจ้าคนนี้ชื่ออินเดียรู้ไหมโอ้ อันนี้คล้ายๆทัชมาฮาลแต่เป็นฉบับเอเชียหนึ่งมันคือกรุงเทพ คุณเขารักทุกคนนะประเทศไทยนะผมเคยมาไทยแล้วพระเจ้าเคยแอบมาอยากเข้าไปดูข้างในไหมป่ะเดี๋ยวเขาจะไปดูพาไปดูตรงแบบสนามหลวง What the fuck เฮ้ยหยุดก่อนไอ้สัตว์มัน โยนไปเลยและอะไรของมึงอะธงของมึงอะไปเลยเอกราชโอเค สู้ต่อมาก็มาเรื่องของแมวสัตว์หมาแมวพุดดิ้ง คอกกี้ไซบีเรียนฮัสกี้แต่ว่าสัตว์ก็มีมากมาย อย่างเช่นฟลอปป้า Look at that man Look at that come on man กุจิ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  กาบิบาร่า มึงขี่ได้ด้วย โอ้ no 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 สัตว์ตัวนี้ไม่น่าเลี้ยงถึงมันจะน่ารักแต่ไม่น่าเลี้ยงนี่คือภาพของคนคนนี้ภาพนี้ถ่าย1 นาทีแล้วก็โดนแดกตาย อันนี้เป็นสงคราม บ้าต่อไปสอบไปเลยปะต้องมาสมาความมาสมบัติอะไรปะมันจะมาสมาจะมา No hell no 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 แตกแตกแตก โอเค นี่คือสงครามเวียดนามสงครามที่แย่สุดที่เคยมีมาบนโลกนี้มันแย่มากๆเลย เรามีพิสูจน์นะว่าโลกใบนี้มันมีอะไรแย่ย้อนไปอีกย้อนไปอีก ทำไมพวกนี้มันเศร้าเหลือเกินไม่ได้เขาตายห่าหมดแล้วพวกนี้รู้ไหมว่าใครชั่วสุด นั่นสิ ใครเป็นคนที่ชั่วที่สุดในโลกนี้แบบว่า พูดปุ๊บเกลียดปั๊บ ใคร ไอ้นี่ใคร What are you doing ได้เวลา ดูโลกใบนี้ร้อนนะไม่ดูแลโลกตัดไม้ทำลายป่า โลกร้อนช่วยไม่ได้แล้วพระเจ้าโอ้ my โอ้ what the what ไม่ช่วยแล้วยังมาประท้วงเปลืองไม่ปลูกไม้ก็มึงก็มาท้วงกูจะพาพวกมึงให้หมด ฟ้าผ่า